สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับกับคลิปสหายฟิชชิ่งรีวิววันนี้เรายังอยู่กันกับซีรีส์ของช่อนโดสูบนะครับเป็นคลิปสุดท้ายแล้วคลิปนี้คือ internal component review หรือว่าการผ่ารอกนั่นเองจะพาไปชมกันนะครับว่าภายในของช่อนโดสูบเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างมีวัสดุอะไรบ้างไปครับลุยกันและนี่คือ 100% สำหรับช่อนโดสูบนะครับที่น้าหนวดรื้อออกมาให้ชมกันเริ่มจากแขนหมุนหรือว่า handle กันก่อนนะครับวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับส่วนตัว knob เนี่ยเป็นงานพลาสติกที่ย้ำตายมาเรียบร้อยแล้วไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับนี่คือแขนหมุนต่อไปเป็น Star Deck นะครับทรง 5 แฉกตัวนี้เป็นงาน ABS มีการเสริมแกนด้านในนะครับเป็นเกลียวทองเหลืองไว้นะครับเอาไว้สวมกับเสาแกนหมุนนั่นเองนะครับนี่คือ Star Deck แล้วก็เป็นบรรดาแหวนสปริงต่างๆนะครับที่อยู่ด้านล่างนี้ฝาปรับคอน spool นะครับให้มาเป็นงานพลาสติกนะครับและด้านในก็มีตัวรองแผ่นรอง 1 ชิ้นนะครับตัวนี้ไม่มีคลิกเสียงนะครับฝาปรับคอน spool bush สำหรับสวมที่เสาแกนหมุนนะครับและสำหรับการกดชุดเบรกด้วยนะครับมาพร้อมกับลูกปืนประคองหัวเสาด้านบนในลักษณะแบบนี้เลยครับชุดยกและเฟือง pinion นะครับโดยตัวชุดยกเนี่ยให้มาเป็นงานพลาสติกนะครับตัวแกนค่อนข้างยาวเลยนะครับส่วนตัวเฟือง pinion เนี่ยจัดมาให้มาเป็นงานทองเหลืองครับแข็งแรงแน่นอนชุดผ้าเบรกและแผ่นกดเบรกนะครับโดยผ้าเบรกเนี่ยเป็นประเก็นนะครับในลักษณะแบบนี้มีชิ้นเดียวนะครับกับกำลังเบรกสูงสุด6กิโลกรัมแล้วก็ตัวแผ่นกดเบรกนะครับเป็นงานโลหะนะครับในลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่คือชุดเบรกนะครับกำลังเบรก6กิโลกรัมครับต่อกันที่เฟืองขับนะครับตัวนี้เป็นเฟืองรอบ7นะครับให้มาเป็นงานทองเหลืองเก็บงานมาเรียบร้อยดีส่วนเฟืองทองเหลืองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงานมาตรฐานสำหรับรอกตกปลาอยู่แล้วนะครับชุดนี้ประกอบอยู่ด้านใต้เฟืองขับนะครับก็จะมีเฟืองขาเตะ free spool นะครับเป็นงานอลูมิเนียมแล้วก็มีเฟืองตัวเกียร์สายนะครับเป็นเฟืองพลาสติกนะครับแล้วก็มีผ้าเบรกที่เป็นประเก็นนะครับอีก1ชิ้นอยู่ด้านใต้เฟืองขับครับเฟืองตัวหนอนเป็นงานโลหะนะครับแล้วก็มีการเคลือบโครเมียมมาเป็นอย่างดีนะครับที่เฟืองตัวหนอนเนี่ยมี bush อยู่1ตัวสามารถอัปเกรดลูกปืนได้นะหนวดวัดขนาดมาแล้วนะครับขนาด 5x8x2.5 ใครที่ชอบอัปเกรดซิ่งๆก็ไปเพิ่มความลื่นกันได้เลยนะครับต่อกันที่ line guide นะครับ line guide ตัวนี้ตัว frame เนี่ยเป็นงานพลาสติกนะครับส่วนตัว line guide เองเนี่ยเป็นงานเซรามิกทรงกลมนะครับทางด้านหน้าและด้านหลังเสาแกนหมุนนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับให้มาเป็นงานทองเหลืองไม่มีการเจาะไล่เบาใดๆทั้งสิ้นนะครับหนักอึ้งเลยนะแข็งโป๊กเลยแล้วก็ด้านใต้เสานะครับก็ให้ลูกปืนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่มความ smooth ครับเขาควายและฝาครอบเขาควายนะครับโดยฝาครอบเขาควายเนี่ยให้มาเป็นงานพลาสติกนะครับไม่มีตัวแผ่นรองนะแล้วก็ตัวเขาควายให้มาเป็นงานโลหะนะครับพร้อมใช้งานแข็งแรงแน่นอน spool นะครับตัววัสดุของ spool เนี่ยเป็นงานอลูมิเนียมส่วนตัวแกนเนี่ยเป็นงานสแตนเลสนะครับแล้วก็จะมีลูกปืนอยู่1ลูกนะครับที่แกน spool เนี่ยขนาด 5x10x4 นะครับแต่งซิ่งได้ใครที่ชอบก็ไปอัปเกรดเอาแล้วกันนะครับมาดูที่ diameter ของ spool กันบ้างนะครับขนาด diameter อยู่ที่33มิลลิเมตรนะครับหน้ากว้างของ spool นะครับขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 24 นะครับ24มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ตัวแกนความยาวนะครับความยาวแกนของ spool เนี่ยนะครับสักครู่นะครับความยาวแกนของ spool เนี่ยอยู่ที่ 62มิลลิเมตรโดยประมาณนะครับนี่คือ spool ของช่อนโดสูบครับฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับตัวนี้เป็นงาน ABS นะครับสามารถปรับละเอียดได้ถึง 30 คลิกเลยนะครับด้านในมีแม่เหล็ก 10 เม็ดนะครับเรียงเป็น 2 แถวแถวละ 5 เม็ดนั่นเองนะครับมีลูกปืนอยู่ 1 ลูกนะครับขนาด3คูณ10คูณ4ใครที่ชอบแต่งซิ่งก็จัดไปได้เลยนี่คือฝาปรับหน่วงฝาห้องเกียร์ครับบริเวณปรับคอน spool ไม่มีลูกปืนให้นะครับนี่คือสีสันของฝาห้องเกียร์วัสดุก็เป็น ABS นะครับด้านในก็มีลูกปืนกันกลับชนิด 6 เม็ดอีก 1 ลูกนั่นเองนี่คือภายในของฝาห้องเกียร์ชุดเฟรมกลางหรือตัว body นะครับตัวนี้ให้วัสดุมาเป็น ABS เช่นกันนะครับมีการทำสีมานะครับโดยสีเนี่ยก็จะมีสีแดงสีเหลืองเลมอนแล้วก็สีฟ้านะครับก็เลือกเอาเองตามความชอบแล้วกันนะครับแป้นกด free spool เป็นงานพลาสติกนะครับส่วนตัวชุดยกต่างๆเนี่ยโครงสร้างของตัวชุดยกต่างๆก็จะเป็นโลหะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนี่คือชุดเฟรมกลางหรือว่าตัว body นั่นเองครับเช็คสเปคเกี่ยวกับลูกปืนกันหน่อยนะครับลูกปืน4+1นะครับสเปคมาครบหรือเปล่านะครับนับ1นะครับอยู่ที่แกน spool นี่นะครับตัวที่1ต่อไปตัวที่2นะครับอยู่ที่ด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับนี่นับ2นะครับลูกปืนตัวที่2ลูกปืนตัวที่3นะครับอยู่ด้านใต้เสาแกนหมุนนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวที่4นะครับประคองหัวเสาด้านบนนะครับแล้วก็บวก1นะครับบวก1ก็จะเป็นลูกปืนกันกลับตัวนี้นั่นเองนะครับสเปคนะครับลูกปืน4+1มาเต็มครบครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดโดยรวมทั้งหมดนะครับสำหรับคลิป Internal Component Review หรือว่าการผ่ารอกของช่อนโดสูบจากค่าย PS Group นะครับทบทวนสเปคกันอีกสักครั้งอัตราเกียร์เรโช 7.1 ต่อ 1 Ball Bearing ที่ให้มา4+1กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสม 6 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักตัวรอกอยู่ที่ 177 กรัมนะครับมีให้บริการ 3 สีนะครับมีสีเหลืองเลมอนนะครับสีแดงแล้วก็สีฟ้าสามารถเลือกซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ในปัจจุบันทั่วไปเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยครบ 3 คลิปเรียบร้อยหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการพิจารณาการเลือกซื้ออุปกรณ์ตกปลาของแต่ละคนนั่นเองวันนี้น้าหนวดกับเจ้าช่อนโดสูบนะครับต้องลาไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน